น้องนาเดียมีข่าวดีเนาะ มีอ้ายฮักอยู่อันกทม ส่งเงินมาให้กินเนื้อว่าซั่น 1,000 บาท ก็พอดีเขาเจ้า อันน่ะขาพอดีเนาะ ก็เลยสั่ง มาเบิ่งคนเก่งโลกะกันนะพี่น้อง สบายดีพี่น้องแน่
ทำไมเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
คนเก่งโลกะนี่ ดำนาเบิดมื้อก็บ่ยอม
เก่งก็เก่งทุกอย่างที่บอกว่าก็เก่งที่บอก
เก่งทุกอย่างเว้าก็เก่งบ่ หากมื้อนี้สิอายๆเพิ่นอายกล้องแล้วเพิ่นบ่เว้าพี่น้องเอ้ย หลังกล้องแล้วเว้าเก่งเก่ง แต่ยังน้อยแฮงเว้าเก่ง
มาขายปลานะแม่มันขายอันซุปปลาในตลาดน่ะ
<laughs> เออ
อีอ้วนๆตัวนั้นว่าเป็นแบบนี้
<laughs>
มันบอกว่ามาซื้อซอยแน่มันว่าซื้อซอยแน่จ้ามันว่า ฝนกับสิตกแล้วมันว่า
เออ <laughs>
นั่งคาตมาดอยู่ในอัน
เออ เห็นนั่นแหละในอันนั้นเนาะ
โจกขึ้นอันนั้นเด้เขาโจกขึ้นอันนั้นไว้ห้องน้อยๆเนาะ
<laughs>
มาซื้อซอยแน่มันว่า มาก็ไทยแต่เจ้าถามมาก็แม่
อืม แล้วพี่น้อง แล้วตาหนึ่งเนาะ ลกสองมือกะตาเดียว ได้ร้อยปลาย
ป้าลกเขาเดียวอะไรเป็นตาอะไร
อืม
กะหยาลงห้างห่าง
หยาบบ่
มันน้อย
โอ้ยมันน้อยมันหอดสิบัดมือพุ่นแหละ
มันใส่ปุ๋ยอีกก่อน
มันต้องอีกจัก10 มื้อผู้ท้องเอ้ยกะแล้วนะ
มันยังน้อยอยู่
เอาพุยห้อยเอาน้ำลงแล้วเอาพุยห้อยอีก
ได้ถ่ายแล้วมายาเลย
โอ้ยเจ้าหน่อยลงไปดำใส่หน้ามันเปื่อยทิ่มบ่มีหอดกะสิดำต่ออีก เออ
ของกะบ่ได้ใส่ปุ๋ย เนาะ
ใส่เราใส่มันหัก
บ่
โอ้ยกะหากะโตกมันบ่ทันฮอด ถึงกำหนดเวลามัน กะนะมันต้อง25 วัน5 30 วันนี่พอดีคักเนาะปะ พอดีอันพอดีลกหมวน มันบ่แล้ว
แล้ว มัดสุดท้ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตานี่ ขึ้นตาใหม่พี่น้องพู้
บักดำ มองมาเช็ดเช็ดเรียกกูบักดำเลย ว่ากูอยู่กับย่างกับพูด เฮ้ยชอบเนื้อปล่อยมัน
มีแต่น้ำ
เฮ็ดเด้ออะมัม
รักถึง
มาเสียบโลดลากยาวๆนะ
แขว แขวเขาน่ะเล็บใหญ่ของมันบ่แจ้ง
ผู้ชายโลกกาคือมาแต่ยืนเว้ากัน
อืม มาแต่ยืนบ่านี่ออกกล้องได้นี่ยืนเว้ากันนี่
มึงอย่าหัวโจกมึงอย่าพาหมูยืนนี่โม
<laughs>
สวัสดีป่าลูก
อืม
อ่อนนี่มันเลวอักละ
ลกผู้สาวนี่มีแต่ผู้งามๆ
ว่าแล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่งแข็งแล้ว ก้าละแก่แล้วแต่ว่ามันอ้วนเนาะ
เขาจะไปซื้อ
ใส่ปุ๋ย
ไอ้หิบลกลูก
นะบ่ได้ใส่ปุ๋ยลายด้วยนี่เนี่ย
มาหน่อย ลกได้ นี่นาทีมัดกระถาแต่มัดได้นี่ <laughs> นั่งถาได้บ่านี่
เอาแล้วสตีกับประตูปตีโฮมกัน เตะ แล้ว
ป่าลกลกทวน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 ใช่เลย
หญ้าตัวกลางแล้วแถวนี้มันบ่ขอกมันบ่ได้มีหญ้าลาย มันอันน่ะ หน้ามันลายให้ตัวนี้นะตอนขาดนะ หญ้ามันพู
ท้องฟ้าก็งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ เนี่ยไปทางนั้นปะต้นตาลเลียนลายสาย มานั่งแย่งวิวนี่แหละเนาะพี่น้องบ่โลกะน้ำหมูจักเถื่อแหละ
โธ
เดี๋ยวจัง่มัดเอ้ย ไปเบิ่งมัดกะพี่น้องมันได้จักมัดเนาะตาล
ดำเปลืองเด้อสาตัวนี้
22 24 26 28 100 102 104 106 110 112 114 116 118 119
จักหมักชุ่มลงเห็นยัง
130
ผ่านไปหนึ่งตาโจ๊กแต่บนกู
116 138 140 140 204 5 6 7 8 9 10 100 457
157 มัด
ผู้
นี่ดิ้น
รวมแล้ว
ลม
รวมแล้ว
ตาล
ได้157มัด
157 มัดสบายดีพี่น้องลกกะลกกะ
ตา
ลกกะตากแดดพี่น้อง
ตัวนี้ รวมแล้วได้400ปลายเนาะตาตัวนี้เนาะ มื้อละ300มื้อนี้ได้100ปลาย
โบ
พอดี457มัด
เดี๋ยวนี้มันเป็น จุดที่จะใส่เนาะหลายปีแล้วเป็นใส่ คนตา
แผนกลกกันพี่น้องเอ้ย
สบายดียามบ่ายอ่ะลูกตา ใกล้สิเที่ยงแล้วบ่แม่นยามบ่าย
ใกล้สิขึ้นกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ ได้อาหารแซ่บๆมื้อนี้
เท่าไรเฮ้ยได้เท่าไรน่ะ
ขึ้นกินข้าวเที่ยงได้เมนูแซ่บๆพี่น้อง
157 มัด
ถ้าไปรุ่นไปส้มเนาะบัดขึ้นกินข้าว
ถ้านี่มันได้50มัดจังขึ้นไป <laughs> ลุกเอาไว้ลุกเอาไว้
เมนูยังมื้อนี้ซอยจุ
ซอยจุได้มัน ถ้ารุ่นถ้าส้ม
ลกกะกะสิหันๆได้พี่น้องเอ้ยเราคันว่าได้ยินว่าซอยจุ
<laughs>
ตับอ่อนตับอ่อน
จุตับ
คักแล้วเนาะ ได้ยินซอยจุรถหาวเนี่ยบ่โลกาก็ได้
หาวแน่เนี่ยข้าหยาบก็เป็นกะพลอยได้เดือนนี้นะ หยาหยา
ทีเรียกแห่งดึงบ่อยากขึ้นเลยตานี่นะคนนอน มันหลุม
บ่ได้กินซอยจุ <laughs>
บ่ได้กินมาแต่โดนแล้วได้นี่
มันหลุมที่ตานี่นะลมก็หมูที่สุดตะกะ
ขอบใจ FC สะพรเด้อ ที่สงสารคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ขอบคุณ
สงสารคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
ที่สงสารหนูหน่อย อยากกินงัว
<laughs>
<laughs> อยากกินสมใจเลยพี่น้องมื้อนี้ ขาสดๆเลยเขาเจ้าเอามาขายให้
ไปทางใด หัวซุ่มสกันกับอีจะ โมจะกระเบิง
เงินอัน
เนาะ เบียร์บาท กางามงามปีนี้
โอ้พี่น้อง
นกก็ง่าย
เบิ่งกีบกะพี่น้อง
มื้อนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้
เรื่องพันดี
1,000 บาทซอยจุเนาะ <laughs> ซื้อเนื้อมาซอยจุ ซื้อมาให้หนูน้อยกินเพิ่นว่า
1,000 บาท
1,000 บาท
สะพอนก็แบ่งมาให้สองเฒ่าอยู่เฮือนน้ำ
แบ่งมาให้สองเฒ่า
กัน สองเฒ่าอยู่ผู้อยู่บ้าน บ้านมันไกลกันพี่น้องมันมากินนำกันกะ
กินกายงบบ่ <laughs>
มันไกลงบมื้อนี้นะ เพิ่นเอามาสองพูดพี่น้อง เขาอันสั่งเพิ่น1,100แล้ว
มีผู้หนึ่งเอามาให้อีก 500
ผู้หนึ่งเพิ่นเอามาให้แบ่งอีก500เลยกลายเป็น1,500
เกินกำหนด
ก็สิมีแห้งดำหน้าลกกะไปหลายมื้ออยู่ดอก
ได้ 30 มัดแล้วขึ้นรถชุดนะ
เนาะ
อืม ก็กินหลายมื้ออยู่ดอกเนาะบ่แม่นสิกินมื้อเดียว
สามคน ลงรถเด้อ
ได้3-4 มัด
พันน่ะก็ได้
ตายแล้ว
เฮ้ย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 เห็นแล้วเฮ้ย เฮ้ยง่วงพอนะ
อ้าว
อ้าว
ตัดก้าให้เลยนะ
ตัดหางกะให้แล้วเบิ่ง <laughs>
พยายามออกมาที่ ก็อยากให้มันกินนะคันหน้าเฮ้ย กิน
กะก็งามงามพี่น้องกีบกักสากอยู่ลกกะม่วนเนาะบ่ได้ลกบ่ได้หยาบได้พี่น้องเอ้ย
ดินทรายยังสิม่วนนะ มันจะ โบได้
ผู้กีบกะนะ
ก้านี่นะ ลกยากที่สุดเลย
ข้าวก็งามพี่น้องเอ้ย
มันหัก ตัวนี้นะสามมือที่สามจะได้หวานเนี่ยหมอกไว้นะ
ข้าว 11 บ่เอ้ย ก้าข้าว11บ่
มือที่สามจะได้หวานให้นี่
ข้าวนะขาวขาวพี่น้องเอ้ย
หมอกไว้นะตักอันเขาปลูกนะยังอยู่เทิงเล่า
ขาวขาวพอดอ่อนๆ เอาไปสีน่ะเม็ดคืออัน
ยังตะเอายังบ่ทันได้เลือกซ้ำหมอกไว้นะ
อิหยังนี่ ขาวจะพูดจนพูนอยู่เม็ดคุลูโคโลอยู่เนาะเม็ดใหญ่ๆ
แช่ขึ้นหนึ่ง อบขึ้นหนึ่งมันจะได้มาหวาน
ขาวๆอ่อนๆหอมๆ
หอม
หวานดิบเลยบ่
พี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นกค11
ผักหวานหน่อยซื้อๆสาร
ข้าวนะหอมหอมอ่อน
มันเข้าพันธุ์เกษตร
เลือกเอามัน เลือกเอาหน่อยพวก
ข้าวกินคุมื้อนี่นะ
เอาเข้าในเหล้าเลยได้หวาน
ก็อยากลกยากแน่ ก็อดเอา
ลงมาเลือกเอาแต่ว่ามันบ่ได้ปนกันหลาย
บ่ยากคันตกถูกวิธีอันนี้บ่ได้เฮ็ดยากจ้ะ
ปนแต่นั่น
ที่แรกนี่ลกบ่ได้เลย
เอาของอัน คาดแล้วผัดหวานโลด อันนี้ผัดปะ
ปีนี้เราเอาสูตรกะลกง่ายปีแรกเราเอาสูตรลกยาก
อืม
ปีแรกนี่นะสูตรกะกีบ ปีนี้บอกข้อนำบ่เอาเด้อสูตรกะกีบเอาสูตรกะเข็ม
ปานนั้นยังสีบางอย่าง
พ่อว่ามันล่ะ
เข็ม โว โว โว
โอ้
<laughs>
คนบักงามๆไปเอิ้นมันโหมันก็บ่คานเลย
คนบ่ได้เฮ็ดนาเฮิงเลยอยากอืดในจักหน่อยนะ จะไปเฮียนบ่ได้สู่เฮ็ดนา
บ่ได้บ่200เมตรตานี่
โอ้ยเว้าอะไรกะ กะบักตาบักยาวๆนี่ มันก็ระดับ
ได้อีแล้ว
มันยาวได้
400 มัด
300
มันอันที่จริงหนึ่งอันเขานะแต่ว่าสองทางป่ายจังหวาน
300 400มันตาใหญ่อยู่ตัวนี้เนาะ
มันหักมัน เนี่ยปกติมันว่า
มันกะถี่อยู่มันบ่ได้ห่าง
หวานสามทางเคิงตาล
มันที่เนี่ยแต่ในขอกวันนี้นะ
กินเป็นนักของนี่แหละ
สะพอนก็นั่งเป็นมือกล้องเนาะ
กินมันหล่มมันเละมาแทนนะ
มือกล้อง พี่สาวลก โอ้ลูกสาวกะ ดากเงิงเกิงเดิงเกิงเดิง เก่งลกกะดำนาเบิดมือพี่น้องเอ้ย
ขึ้นพร้อมผู้ใหญ่ได้นะ
ผู้ใดน้อสิมาอันให้ของขวัญคนลกกะเก่งดำนาเก่ง
เงียบ
หากะดำนาปีแรกลกกะปีแรกว่าขึ้นพร้อม ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ่ขึ้นก็บ่ขึ้น หากอยากอันนั้นจักหน่อยอยากจวดเอาแหน่จักหน่อย <laughs> ขึ้นพร้อมอยู่ก็อยากจวดเอาแหน่จักหน่อย
ต้องจวดตลอดวะ
<laughs> เออ ฝึกสนาเวียกแหล้ว แฮ่งบ่มีพ่อ บ่มีไผหาให้กินให้เฮ็ดเอาแหละ
เขาต้องแก่งนะต้องเป็นทุกอย่าง ต้องฝึกลูกให้เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
ดำนาหักเป็นได้เพิ่นดำนาก็ ดำนาปีแรกก็เป็นเลยเพิ่นก็ ตำเป็นทันเป็นแถวคักแน่
พ่อนะมีแต่มันบ่เลี้ยง
<laughs>
พ่อนะมีแต่บ่เลี้ยง ต้องเลี้ยงตัวเองใหญ่ขึ้นมาก็ต้องฝึกฝนตัวเอง ต้องเอาตัวเองรอด
อือขี้ดิน
โมนะโมใหม่เด้อโม
<laughs>
แค่ชกอะไรโมนะ
น้ำฟงจากๆใส่กันเฉย ลุง
จักโมงล่ะ
หิบลกหิบลกโมงหนึ่ง
จักโมงยังห้ากะ10:03ลงมาของได้นี่ อาจจะจักโมง
จังหน่อยจึงขึ้นลูก
จังหน่อยจัง
ยังว่า
อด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 
ขึ้น
11:30
กระดูกสันหลังของชาติและชาวนานี่อดทนสูง ทั้งสู่ผานาสู่ดิน ถ้าสั่นเฮาก็บ่มีกินเลยลูกเอ้ย
บ่ตายดอกแต่พ่อแต่แม่ถูกกว่านี้ยังบ่ตาย เฮาสมมุติสบายแล้วอยากกินหยังก็ได้กิน
ลูกชาวนา
ถือว่าสบายเติบหนึ่ง พัฒนาไปหลายเติบ
กินข้าวกับกระปู ตำหน่อไม้ส้มกระปู น้อยก็ยังดำนาแล้วกระถุงใหญ่ มื้อนี้ยังมีซอยจุผุนลูกเอ้ย ปิ้งสิ
ซอยจุก็ได้กินย้อนนั่น หนูน้อยอีกเด้ซอยจุก็ได้ คันหนูน้อยบ่จมอยากกินงัวก็ห่วย คือสิบ่ได้กินดอก
พาเรากินแต่แกงหน่อไม้อะไร
<laughs> พากินแต่แกงหน่อไม้
อยากกินงัวว่าซั่น เว้าอยู่2-3มื้อ
ได้กินชมใจบัดนี้บ่
เพิ่นก็สิดีใจขนาดเพิ่นยังบ่ได้ฮู้ได้น่ะ
มีอ้ายหักอยู่ทางกทมเนาะเพิ่นให้ 1,000 บาท ขอบคุณหลายๆขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
เนาะ หายพยาธิโรคค่ะ
ถ้ารุ่นถ้าชมคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อซอยจุเนาะ คลิปนี้เอาคลิปโลกกะซะ
ยังจักนาที
ใกล้ละ อ่ะสะพอนสิไปหมัดกะละพี่น้องได้ลายแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรหน่อยเด้อพี่น้อง
ว่าสิจับกล่อง
จับเนี่ยคือว่าจับ
ขอบพระคุณ FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดสุคน
คือว่า
แล้วก็อ้ายหักที่ให้กินซอยจุเนาะให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ สิได้กินแล้วถ้ารุ่นถ้าส้มคลิปหน้า มาฮอดนี้สาวพรก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุคน